นี่คือ Compressor หลอดในยุคคุณปู่
Heritage Audio Grandchild 670 500 ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อตกิมเล้งครับ
สวัสดีครับผมล็อบบี้กิมเล้งคนเดิม
ครับผม
ชื่อนี้ตลอด
คุณจะชื่อนี้ใช่ไหม
ชื่อนี้ครับชื่อนี้
ถ้าในวงการที่เป็นแบบว่าร้านนวดอะไรอย่างงี้คุณใช้ชื่อไหน
เขาเรียกว่าผม ป่าบอส
เอาป่าบอสป่าบอสครับ
เอาชื่อ
ชื่อไหนเอาคุณล็อบบี้คุณล็อบบี้
อ่า
คุณล็อบบี้ครับวันนี้เราอยู่กับ อย่างที่คุณล็อบบี้ได้บอกไปต้นคลิปว่าเป็น
ครับ
Compressor แบบหลอดในยุคคุณปู่เนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงบ้างครับ
สมัยก่อนก็คือทำใช้ในพวกสถานี เป็นสถานีวิทยุอะไรอย่างนี้ที่ใช้กับเสียงไมค์ที่เป็นเสียงพูดเป็นหลัก
ครับ
เหมือน opto เลยเหมือน
อืม
2A เลยก็คือใช้ในสถานีวิทยุใช้ในการควบคุม
อ่า
dynamic เสียงให้
ครับ
มีความสม่ำเสมอก่อนที่จะแบบปล่อยออกไปเป็นเสียงประกาศเสียงอะไรอย่างนี้
ก็คือ inspiration ของHeritage Audio Grandchild เนี่ยมาจากตัว Fairchild
ครับ
670
ใช่ตัวใหญ่มาก
คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น Compressor รุ่นแรกๆเลย
ครับ
ที่ศิลปินระดับโลกเลือกใช้แล้วก็
ครับ
มีผลิตออกมาได้ไม่หลายรุ่นไอ670เนี่ยเป็นแบบสเตอริโอ
ครับ
ก่อนที่จะเป็น 670 คือเป็น 660 มาก่อน
60ก่อน
เป็น mono
ครับ
มันเป็น Compressor แบบหลอดใช่ไหม
ครับ
เมื่อก่อนเขาใช้เป็นหลอด RCA
ก็คือเป็น Compressor แบบ Class A Class A แบบหลอด
Class A แล้วก็ The Beatles ใช้ตัวนี้ในการแบบทำเพลงด้วยในการ
ครับ ครับ
mix เพลงด้วย ก็ถือว่าเป็นคลาสสิก
ครับคลาสสิก
Compressor Limiter ที่ควรจะมี
ใช่
เก็บไว้เพราะว่าแบบว่าขุมพลังของเขาเนี่ยจะค่อนข้างให้ความหนักแน่น แล้วก็อบอุ่น
เรียกว่ามี character ที่ชัดเจน
ใช่คือใช้แล้วรู้สึกเลยว่าโทนมันได้แบบ
มี character ชัดเจน
harmonic บางอย่าง
ความนุ่มลึกความ smooth เรียกว่าต้องยกให้ตัวนี้
ใช่ ต้องยกให้นะครับ
ครับ ดูตัวเครื่องก่อนดีกว่าว่ามีปุ่มอะไรบ้างโอเค
ตัวเครื่องใช่จริงๆตัวนี้เป็นแบบ 500 ซีรีส์นะ
ครับ
ถ้าเป็นแบบ rack ใหญ่เนี่ยจริงๆก็มี ของ Heritage ก็มีเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เราจะเอา
ครับ
500 ซีรีส์มารีวิวก่อน เพราะว่า
ครับ
ตัวมันเล็กดีนะครับผม อ่ะดูหน้าตาก่อน
จริงๆก็การเลือก knob เลือกอะไรก็เหมือนตัวใหญ่นะแค่ย่อส่วนออกมาให้มันเล็กลงแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นบอร์ด2ชั้น
ใช่ component นี่เขาใช้ component เดียวกับที่ผลิต670 ของ Fairchild เลยนะ
ครับ
ตัวนี้ข้างในเนี่ยจะมีหลอด NOS
4หลอด
4 หลอด
ครับ
แล้วก็มีพวก transformer ด้วยที่เป็น
Transformer ครับ output ก็เหมือนเป็น Compressor แบบการผสมระหว่าง opto กับ FET นั่นแหละ Compressor ตัวเนี้ยมีชื่อเรียกด้วยมันมีชนิดของมันอยู่เรียกว่าชนิดอะไรครับ
Vari-Mu
Vari-Mu
Compressor
Vari-Mu compressor
จริงๆหาประเภทนี้ได้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอ่ะ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ใช่
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เรียกว่าใช้เฉพาะทางใช้เฉพาะทางด้วยสมัยก่อนนี่คือไม่ได้ทำมาเพื่อดนตรีไงสมัยก่อนเราทำมาเพื่อเสียงไมค์เสียงอะไรอย่างนี้แล้วก็ถูกพัฒนามาใช้กับงานดนตรีเหมือน
ใช่ครับ ครับ
2A แหละ
โอเค
โอเคประมาณนี้เดี๋ยวมาดู หน้าเครื่องดีกว่าว่ามี knob มีปุ่มอะไรบ้างให้ใช้งาน
ครับ
มากันที่ด้านบนก่อนเลยเขาเรียกว่าเป็น VU แบบคลาสสิกเลย
เหมือน Fairchild ตัว original เลยแต่ถูกย่อให้มันอยู่ใน 500 ซีรีส์นี่แหละ
ครับ ใช่เป็นแบบนี้ ครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น
คันโยก
ใช่เป็นคันโยกมันเหมือนเกียร์
<laughs> เหมือนเกียร์
แกะดูฟินดีนะดูฟินดีด้านบนก็จะเป็น off แล้วก็มี bypass แล้วก็มี
อ่า
on ก็คือตอนใช้งานก็คือ
ใช่
on แล้วก็น่าจะใช้งานแค่ on กับ bypass นี่แหละ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ใช้งานหลักๆ แล้วก็ปิดไปเลย
อีกฝั่งนึง
ฝั่งนั้นก็เป็น time เหมือน Attack Release แหละ แต่ว่ามันมีการเซตเอาไว้มีเบอร์1เบอร์2เบอร์3อะไรอย่างงี้
ก็คือจะเป็นค่า Attack Release ที่เขาเซตมาแล้วเราสามารถเลือกได้กี่โหมดเนี่ยประมาณ5โหมด
ใช่ 5โหมด อาจจะเป็น Attack ช้า
Attack Release 5แบบ
Release เร็ว หรือว่า Attack เร็ว Release เร็ว Attack เร็ว Release ช้าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็เลือกใช้
ก็ ใช้วิธีการฟัง
ใช่ใช้การฟัง
ฟังอย่างเดียว
อ่ะ knob อันกลางก็จะเป็น
นะครับ Input
gain input ก็เหมือนเป็นการเพิ่มเสียงเพื่อที่จะให้สัญญาณมันเข้าไปยังหลอดได้เยอะขึ้น
นะ ใช่
แล้วก็พอสัญญาณเข้าไปเพียงพอแล้วปุ๊บเราก็ค่อยมา threshold มันว่าเราจะกดลงเท่าไหร่
บิดเยอะอัดเยอะอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่บิดเยอะอาจจะแล้วก็อันนี้ก็เป็น
ครับผม
knob ที่เป็นก็เรียกว่าเป็น curve แล้วก็ให้มันกดลงไปแบบชันๆเลยหรือว่าค่อยๆอะไรเงี้ยความมันก็ช่วยให้ smooth ขึ้น
จะต่างกัน ACT
Threshold AC threshold
IC threshold เนี่ยจะเป็นการปรับเพดานของ threshold ส่วนตัว
ครับผม
DC threshold <coughs> เนี่ยจะเป็นการปรับ
curve
ratio กับ curve
หมดแล้วมีแค่นี้
หมดแล้วมีแค่นี้
นี่ก็ด้านหลังก็เป็นบอร์ด2ชั้น แล้วก็เป็นสเตอริโอนะ
สังเกตว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกไป component เขาจะค่อนข้างใช้เหมือนตัว
ครับ
original เลยตัวเนี้ยใช้หลอดอย่างดีเลยเป็นหลอด
ครับ
NOS ทั้งหมด4หลอด
ครับ ผมอยากทราบสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้ครับ
ก็ตัวเนี้ยจะเป็น Compressor แบบ Vari-Mu
Vari-mu
เป็น Compressor ที่มีทั้งหลอดแล้วก็ op amp อยู่ใน
ทรานซิสเตอร์ แล้วก็ transformer ด้วย
เครื่องเดียวกัน มี transformer ด้วย
ทุกอย่างอยู่ในนี้เลย
ใช่ Vari-Mu คือเป็น Compressor ที่หายากนะ
ครับ
มีน้อยรุ่นที่จะทำแบบนี้นะแล้วก็เป็น
ครับ
Compressor ที่อยู่ในรูปแบบ 500 ซีรีส์
ครับ
2 สล็อต ตัวนี้เนี่ยทำ input gain ได้ถึงประมาณ 20 dB
ครับ
บวก 20 dB ก็ค่อนข้างทำความดังได้เยอะ
ครับ
แล้วก็คือ attack release เนี่ยปรับได้ถึง 5 ระดับเลย อันนี้ก็สามารถไปปรับฟังได้
อืม
แล้วก็ด้านล่างก็อย่างที่บอกไปว่าจะเป็นAC threshold กับ DC threshold จะเป็นค่า
ครับ
threshold กับ ratio
ครับ
นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ปรับได้ตาม selection หรือตามรูปแบบของเขาที่ให้ปรับนะ
ครับ
สังเกตว่าDC ratio เนี่ยเราสามารถปรับเป็นแบบ free knob นะ มันไม่ได้แบบเป็นแก๊กๆนะ เพราะว่าเขาต้องการให้ปรับแบบละเอียดได้นะครับ
อืม จริงๆพวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่มันมาจากยุคคลาสสิกอ่ะ
ครับ
เขาจะไม่เน้นจำตัวเลขไม่เน้นจำค่าอะไรต่างๆเขาจะใช้วิธีการฟังเป็นหลักอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เน้นฟังเป็นหลักครับ
ใช่ครับ มีค่า1 2 3 4ก็ปรับแล้วก็ฟังดูเขาจะไม่มีบอกว่าอันนี้เป็นยังไงยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ และที่สำคัญตัวนี้เป็นสเตอริโอนะ
ครับ
เป็น Compressor แบบสเตอริโอซึ่งคุณสามารถเอาไปใช้ใน mix bus ได้หรือคุณสามารถเอาไป
ครับ
mix เป็น track ที่เป็นสเตอริโอได้นะครับทำ
ครับ
master bus ก็ได้ เหมาะสมมากเลย
โอเค
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันไหม
ไปฟังเสียงกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อดใจไม่ไหวครับ
ไปเลยครับ
ไปแล้วครับ
แค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำ พูดในวันที่จำต้องจาก อยากให้รู้ว่ารักเธอมาก และจะรักรักตลอดไป ก็ฉันนี้แค่ได้พบเจอ ก็ฉันน่าเคยฝันกันไหม วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนในฟ้าดินแยกเราไกลกัน แค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำ พูดในวันที่จำต้องจาก อยากให้รู้ว่ารักเธอมาก และจะรักรักตลอดไป ก็ฉันนี้แค่ได้พบเจอ ก็ฉันน่าเคยฝันกันไหม วันนี้ใจสลาย ยอมจำนนในฟ้าดินแยกเราไกลกัน
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้ลองฟังเสียงไปแล้วเป็นไงบ้างครับคุณกอสซี่ครับ
โอ้มันมีความหนักแน่นนะ มีความหนักแน่นของโทนที่เปลี่ยนไป แล้วก็คือมันมี harmonic ที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้เสียงที่ผ่านไปอ่ะมันดู smooth ขึ้น
ครับมันดูนุ่มนวล
ดู นุ่มนวลขึ้นแต่ในขณะที่นุ่มนวลมันก็ดูแบบหนักแน่นขึ้น
นุ่มนวลมีมิติ ครับ
ไม่ว่าคุณจะไปผ่านอย่างกลองก็ดี
ครับ
ร้องก็ดีหรือแบบไปทำ
ครับ
master bus ที่เป็นแบบว่า mastering อ่ะเพลงนี้อยากได้โทนที่มันหนักแน่น แล้วก็
รู้สึกว่ามันเสียงมันเกาะด้วยกันมันกูด้วยกัน
มีความ smooth ใช่ มันดีอ่ะ ผมเข้าใจแล้วทำไมมันถึงเป็น Compressor ยุคคุณปู่ที่เราแบบต้องเอากลับมาใช้อ่ะ เพราะว่ามันดีจริงๆนะ
อยากทราบราคาแล้วครับตอนนี้ท่านผู้ชมแบบรอราคาแล้ว
คือจริงๆอ่ะด้วยความที่ว่าเป็นตัวต้นแบบแล้วก็เป็น Compressor ยุคแรกๆ ถ้าตัว original ณปัจจุบันน่ะน่าจะราคาจะแบบแตะหลักล้านไปแล้วแหละแต่ว่าตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
Heritage Audio Grandchild 670 นะครับ ราคาอยู่ที่ 81,500 บาทเท่านั้นครับ
2 Channel
2 Channel
ราคา 80,000 กว่าบาท
คุณได้แบบ stereo compressor ที่จบแล้วอะ
ครับ ได้เอกลักษณ์ได้โทนทุกอย่างแบบแฟรไชส์เลย
ใช้กับกลองก็ดี ใช้กับเบสกีตาร์ยิ่งร้องเนี่ย ใช้แล้วก็เหมาะ
smooth เลยครับ
smooth เลยหรือไปทำเป็น
ครับ
master bus อ่ะ
ครับ
อันนั้นคุณจะได้ทำโหทำโทนแบบสนุกอ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Heritage Audio Grandchild 670 ครับ
500
เป็นแบบ 500 ซีรีส์ถ้าใครอยากจะลองครับคุณลบี้
ครับ
ยังไงดีครับ
มาที่โชว์รูมของเราได้เลยครับที่บางนาครับผมหรือว่าถ้าสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนอกเหนือจากคลิปที่เราอธิบายไปแล้วก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ช่องทางด้านล่าง
คลิปหน้าเรามาดูว่าเราจะมี gadget อะไรเจ๋งๆ หรือมีอุปกรณ์บันทึกเสียงอะไรเจ๋งๆ
ครับ
มาแนะนำครับ วันนี้เราสองคนคุณล็อบบี้กับคุณก๊อตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ